สวัสดีค่ะ ร้าน ดี พี ประดับยนต์นะคะ วันนี้อิฟจะมารีวิวตัว car wifi display หรือว่า Miracast นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ดูหน้าจอนะคะ หน้าจอพร้อมเสียงนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะ ให้ดูก่อนนะคะ มีทั้งภาพพร้อมเสียงนะคะ ตัวนี้เปิดผ่านจากมือถืออีฟเองนะคะ ตัวเจ้ากล่องเนี้ยหน้าตาก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ประมาณนี้ค่ะคะ ตัวมันทำอะไรได้มั่ง มันสามารถที่จะเอาทั้งภาพทั้งเสียงเล่นวิดีโอเล่นคลิปในมือถือของเรานะคะ ไปยังเครื่องเล่นของรถได้นะคะ ตัวนี้สามารถเสียบ เอช ดี ใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ Hard Disk แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เจ้าตัวกล่องนี้กล่องเป็นอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ มีตัวกล่องตัวเสาสาย จากนั้นก็จะมี ชุด เป็นตัว ยู เอส บี นะคะสำหรับท่านที่อยากฟังเพลงผ่าน ยู เอส บี นะคะ ก็เสียบเข้าตัวเจ้าตัวนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้จะเป็นสัก ไฟ ห้าโวลต์นะคะ ที่สามารถที่จะ บางท่านไม่สะดวกที่จะต่อสายนะคะ สามารถเสียบจากเนี่ยค่ะ ช่อง ห้าโวลต์เนี่ยเข้า ยู เอส บี ของช่องในรถยนต์ก็จะสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้หนึ่งเส้นนะคะ นี่นะคะ ภาพพร้อมเสียงออกมาหมดเลยนะคะ อ่า อย่างนี้เราสามารถเปิดหนังผ่าน YouTube โดยใช้มือถือของเราในการเปิด แล้วเอาโชว์ขึ้นที่หน้าจอเสียงออกลำโพงรถได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้ ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ แต่ความสามารถ นะคะ อ่า ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ